พรุ่งนี้เริ่มแล้ว 56 จังหวัดรับฝน เตรียมรับมือฝนตกหนักตกแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย ที่ในวันพรุ่งนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ประกอบกับหลายปัจจัยที่จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะเป็นเช่นไร พื้นที่ใดจะได้รับฝนฟ้าคะนองกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมา บริเวณประเทศไทยของเราเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ตามที่แอดมินได้แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปที่ผ่านมา โดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่เท่านั้น โดยกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ตาก กาญจนบุรี กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย อุดรธานี นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีถึงแม้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นในค่ำคืนนี้ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้น ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บางพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ถือว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ ตามโมเดลจะเห็นลมระดับล่างที่ 3.5 กิโลเมตร พัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ หอบนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย ภาคใต้และอ่าวไทย ประกอบกับลมในระดับบนที่ 5,500 เมตร จะพัดสวนมาทางด้านทิศตะวันออก เป็นลมตะวันออกเติมความชื้นจากฝั่งทะเลจีนใต้ จึงส่งผลทำให้ในช่วงเช้าของวันที่ 22 พฤษภาคมจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ในบริเวณภาคตะวันออก แถบชายฝั่งทะเล รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางด้านทิศตะวันตก จากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ต้องย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบก่อนว่าสภาพอากาศโดยทั่วไปหลายพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันและฝนฟ้าคะนองมักจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำนะคะ และจากโมเดลยังชี้ให้เห็นว่ามีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นสีแดงๆเป็นหย่อมๆโดยส่วนมากจะอยู่ในบริเวณตอนกลางของประเทศ จากลักษณะอากาศดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันกับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางแพร่พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 39-40 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 28-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นมาดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 23 พฤษภาคมเป็นต้นไป บริเวณประเทศไทยของเราที่ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ลมระดับบนที่ 5,500 เมตร เป็นลมตะวันออกที่พัดเติมความชื้นมาจากฝั่งทะเลจีนใต้ ผ่านบริเวณประเทศเวียดนาม เข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในช่วงวันที่ 25-26 พฤษภาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้อีกด้วย โดยหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ มีแนวโน้มเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศเวียดนาม สปป.ลาว และเข้าสู่บริเวณประเทศไทย จึงส่งผลทำให้มวลความชื้นที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ ซึ่งรายละเอียดพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลดังกล่าว แอดมินและทีมงานขอติดตามรวบรวมเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ และจะแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปค่ะ ช่วงนี้สภาพอากาศยังคงค่อนข้างแปรปรวน กระแสลมที่เริ่มเปลี่ยนทิศ อีกทั้งอุณหภูมิที่ยังคงร้อนถึงร้อนจัดจึงส่งผลทำให้หลายท่านอาจเป็นไข้และไม่สบายไปได้ จึงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ พร้อมทั้งระวังโรคลมแดดที่อาจเกิดขึ้นในช่วงที่สภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้ด้วยนะคะ และต้องขอเน้นย้ำพ่อแม่พี่น้องทุกท่านว่าสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราค่อนข้างแปรปรวนและเปลี่ยนแปลง เนื่องจากหลายเหตุปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบ อีกทั้งสภาพภูมิประเทศในแต่ละพื้นที่ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน จึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศร่วมกันกับแอดมิน และขอให้ทุกท่านใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ ซึ่งแอดมินและทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน พื้นที่ใดที่ตั้งหน้าตั้งตารอฝน ก็ขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ